เรานอนที่นี่สองคืนนะคะ ชื่อ โพไซดอน บังกะโล เขาหลัก โพไซดอนบังกะโลเขาหลักนะคะ ห้องคืนละ หนึ่งพัน บาท มีห้องน้ำ จะมีสองเตียง ข้างล่าง แล้วก็ จะมี ข้างบน สองเตียงแบบนี้นะคะ เราเอาเตียงชิดกันเพราะว่าเราจะนอนข้างบนกันสามคน ไม่มีแอร์นะคะ มีพัดลมให้ อ่ะ มีระเบียงให้ ก็จะเห็นวิว ทะเล เดินไปฝั่งด้านนี้ก็สามารถที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกได้ ฝั่งด้านนี้ ทางไปล็อบบี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย ที่นี่ มีแอร์ ที่มีแอร์นะ ห้องที่มีแอร์มีประมาณสี่ห้องนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นห้องพัดลมหมด แต่ว่าบรรยากาศแบบชิลได้นะ เงียบสงบ ใช้ได้เลยค่ะ วิวดีกับราคาคืนละ หนึ่งพัน บาท นอนได้สี่คนเลยนะ มีตู้เย็นด้วยนะคะ มีตู้เย็นให้ด้วย พัดลม เดี๋ยวเราจะพาอาชิไปเล่นน้ำทะเลกัน มีเรือคายักให้ด้วยนะคะ ที่ที่พักโพไซดอน มีเรือคายักสองลำ ก็แล้วแต่ลูกค้า ใครจะใช้บริการก็ได้เลย อาชิพร้อมหรือยังครับ
ครับแล้วครับ
ไปกันเลย เราจะลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะ บรรยากาศ รอบๆที่พักนะคะ จะเป็นแบบนี้ เดินลงตรงนี้มั้งอาชิ ทางลงหาดนะคะ จะเป็นหาดส่วนตัวของบังกะโลโพไซดอน อึ๊บ อึ๊บ ท่ามกลางป่า ไปตรงไหน โห เราจะมองเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ ที่มองเห็น
เดี๋ยวค่อยเดินออกไปแบบกินข้าวเลยแม่
ฝั่งด้านนี้ นี่คือที่พักของเรา เรานอนที่นี่สองคืนนะคะ ห้องพักคืนละ หนึ่งพัน บาท สองคืนก็ สองพัน บาท
นี่ไงชีรูปปูที่ดูนะมันคือรูปปูเห็นไหมนี่
พวกเรากำลังจะเดินไปร้านอาหาร มีร้านอาหารมีบาร์อยู่ฝั่งด้านนู้นนะคะ จะไปทานข้าวเย็นแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกด้วย ที่นี่เขาหลักนะคะ เราเตรียมตัวที่จะขึ้นเรือของบริษัทเลิฟอันดามันจะมารับเราเจ็ดโมงครึ่งเพื่อที่จะไปหมู่เกาะสุรินทร์ก็เลยขับรถจากภูเก็ตมานอนที่นี่ เพราะว่าไม่อยากตื่นเช้ามากๆ ถ้าเกิดว่ารถรับส่งจาก ภูเก็ต มาที่หมู่เกาะสุรินทร์นะคะ ก็คงจะต้องรับเราประมาณตีห้าถึงตีห้าครึ่งต้องตื่นเช้ามาก ก็เลยคิดว่ารอบนี้จะ มานอนที่นี่ดีกว่า มารับเจ็ดโมงครึ่งก็ยังมีเวลาได้นอน แล้วก็ได้ชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ สวยอ่ะ ดูแบบ ธรรมชาติมาก เป็นหาดส่วนตัวของเราเลยนะคะ รู้สึกว่าทริปนี้โชคดีที่ตัดสินใจถูกต้อง มาพักที่นี่ ถึงที่พักจะไม่ได้สวยหรูไม่มีแอร์นะคะ แต่ว่าได้เจอวิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้สองวัน ติดๆเลยอะรู้สึกฟินมาก อาชิพ่อชูมาเร็ว สวยอ่ะ ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก อยากให้ทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ อืม พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว อาชีกับพ่อชูกำลังเดินตามหม่ามีมานะคะ ครับผม
มันไม่รู้
ไหน อุ้ย
อุ้ย
ปูเชชวน
โอ้ยอุ้ยชี้ดู
ผู้ในสวน
เอ้ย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 
ปูเสฉวนครับ
ธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะปล่อยมันแล้วครับ
เอาท่าไหนดี
อุ้ย ไปไปเสร็จแล้ว
ไปเลยไปลุกลุก
ดูหน่อยไปไป ไปนะ
บ๊ายบายนะนี่
ไปแล้วนี่
น่ารักจังเลย
เออ ไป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 
จะมาจะทำอะไรอ่ะ
มันหาอะไรกินไง
มันเดินมาหาเราทำไม
มันไม่รู้ว่ามันคิดว่าจะเป็นยักษ์
มันอยากกินทรายเหรอ
มันหาอะไรกินในทราย
นี่ทราย โอ้มันไม่กินหรอ
โอเคเราไปเถอะ
ไป ไปไปเถอะไปเถอะ
ไปแล้วเหรอ
ลัดล้อไปเหรอเขาบอกใช่ไหม
ใช
ใส่ส่วน
มันเสฉวน
ใส่สวน
เส้นเนี้ยมีทางมา
มา
ไปยังไงเนี่ย
อาชีพร้อมหรือยังครับ
พ่อไปยังไงเนี่ย
ลุยลูกเสือ
อาที่ต้องไปลุยๆอะลูกไป
เห็นแล้ว
อ่ะลุยแล้ว
ไม่มีการลุย
อาที่เจ็บเท้าไหมใส่รองเท้าไปด้วยไหม
ไม่ใส่รองเท้าไว้นั่นแหละป้องกันหินบาดอาชีได้
ไม่ แม่ระวังแม่
เขาได้เขาได้
มันไม่
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อาชีมา เนี่ยตรงนี้โล่งมากเลย
ไป ลงดินก่อน
อึ๊บอุ้ยอันนี้เปียก อุ้ย
ก้าวไปเหยียบไปตรงที่มันมั่นคงเออไป
โอเคนี่คือการผจญภัยของเรานะอาชิ
แมง แมงดาทะเล
อ่าลูกเสือ
ไป
ลูกเสือ
เราไม่จับ
เออ
สำรอง
ว่าดิ่งได้มาจาก
ใช่ตรงนี้เหรอแม่
กันมัน
อ่าใช่เดินไปเลย
อุ้ย อุ้ยมันมาได้ไงน่ะ
คลื่นไง ไปอาชีเราต้องสู้ไปอีกหลายเส้นทางนะครับ ไปพ่อดูลาดราวแล้วไปตรงไหนได้ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอาชิเดี๋ยวเพิ่งมา
โอ้ย
อึ๊บ
ไปหอดนี่คนนี้เนาะ
โอ้
งานเขายังไม่ได้มาที่ขึ้นมาเลย
เฮ้ยสวย
ไปดูตัวเบาขึ้นมาติดหนึ่งก็ไง
มาทางนี้ชี้มาทาง
เอาวิว
เฮ้ย ฮูเว่ ถึงจุดหมายแล้วใช่ไหม
ยัง
อ่า
นู่น
อ่า
นู่น
นู่น
ไม่รู้เลยเหรอ
ใช่ชี้มา
นี่ไงถึงแล้ว
นั่นไง ร้านอาหาร
อาชีพดีมาเล่นน้ำตรงนี้เลย
พ่อขอขึ้นไปดูข้างบนนี้ก่อนนะ
อะไรนะ
ขอขึ้นไปดูข้างบนนี้ก่อน
อ่ะ นี่ไงเล่นนี่เล่นตรงนี้
โหสวยมา โห สวยมาก สวยมาก โอ้ฝั่งนี้ก็มี นี่ฝั่งนี้ มีหลายร้านเลยอ่ะ เราจะเอาร้านไหนกัน พระอาทิตย์จะตกแล้วน่าจะ ตกลงเมฆนะคะไม่ตกลงน้ำ เราน่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกแค่นี้
อยากเล่น
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้อาชิเล่นน้ำตรงนี้แล้วเราก็จะหา ที่นั่งกันแถวนี้นะคะ อาชิกำลังทำอะไรครับ ขุดดินหาไข่เต่าเหรอ
ไม่ใช่
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
มันมีเมื่อกี้ทางที่จบ พี่พี่ครับมาเที่ยวของที่ได้นะครับที่ที่เขาหลักเฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเร็ว
เราจะปล่อยให้อาชีเล่นทรายอยู่ตรงนี้นะคะ มัมมี่กับพ่อชูจะไป นั่งสั่งอาหารรออาชิเวลาหิวนะคะ เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เธอเห็นไหม มัมมี่ร้องเพลงถูกไหมเนี่ย ถูกคีย์หรือเปล่า สวยมากเลย ชอบชอบ ที่นี่ยังแบบสงบนะคะ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ เหมาะกับการพักผ่อน พักผ่อนจริงๆ ได้มาชาร์จแบตชาร์จพลังกายพลังใจแบบนี้
ก็จะประมาณ
ฟินนะคะ
ร้อยห้า
มาดูเมนูอาหารกันนะคะ ราคาโค้กสามสิบบาท ถ้ากาแฟอเมริกาโน่ห้าสิบบาท ในส่วนของปั่นปั่นแตงโมปั่น ส้มปั่น เจ็ดสิบแปดสิบนะคะ เบียร์ก็ หกสิบ ร้อย ค็อกเทล ร้อยสี่สิบบาท ในส่วนของอาหารนะคะ ราคาก็ได้อยู่นะ สปาเกตตี้ ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นสองร้อยข้าวไข่เจียวแปดสิบส้มตำ แปดสิบบาท ราคาถือว่าปกติ ทั่วไป ไม่แพงไม่ชาร์จนะคะ ตามนี้เลย นี่อาชีกับพ่อชูอยู่ตรงนี้ ตัวเท่านี้ ติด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  สำหรับวันนี้ เราก็จะดื่มด่ำธรรมชาติและกินข้าวเย็นกันที่นี่นะคะ เรามาดูเมนูอาหารกันนะคะ ต้มยำกุ้ง ค่ะ นี่กุ้งเป็นตัวๆเลย ข้าวผัด แปดสิบบาท คาโบนาร่า ราคา ร้อยสี่สิบบาท ต้มยำกุ้งนี่น่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ทานไปชมบรรยากาศทะเล ฟินมากค่ะ